ไปล้างแล้วล่ะพี่น้องครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดี FC แม่สุภาพครัวลำเพลินสุขุมสกลครับพี่น้องครับบ้างาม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 ใสติ้งนิ่งอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ขอบคุณพญาสารไม่ใช่ลำไยครับมันครับมาล่างเฮ็ดนะครับ มาเหมือนครับพี่น้องครับเดี๋ยวลุงตู่สิพาเบิ้งคนได้แม่เฮ็ดหยังกินมื้อนี้ครับหลังจากที่ล่างเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว สีแกงเฮ็ดละโงกบ่เลยเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ตามมาเบิ้งครับพี่น้องครับ ครัวลำเพลินวันนี้คุณนายแม่ทำอะไรกิน มา สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผมจวดจวดจวดครับพี่น้องครับ
เจียวกระเทียมจักหน่อยเราจะคั่วไก่
เดี๋ยวกระเทียมใส่หม้อครับพี่น้องโอ้หอมอยู่ครับ ตอนนี้กะซีครับ
นี่เหรอไก่ ใส่ไก่เลย
ตอนนี้ทำอะไรกินครับคุณนายแม่
ตอนนี้เราจะทำ ลาบไก่เลยค่ะ
ลาบไก่พี่น้องครับ หลังจากที่ ผัดกะเพราไก่ก็เฮ็ดมาแล้ว ผัดพริกแกงไก่ก็เฮ็ดมาแล้วมื้อนี้ ลาบไก่ครับพี่น้องครับลาบไก่ยั่วๆจะหน่อยครับพี่น้องครับมื้อนี้
ก่อนจะลาบเราก็คั่ว เราก็เจียวกระเทียมก่อน เจียวกระเทียมแล้วก็จะมาคั่วให้เนื้อมันสุกก่อนนะคะสูตรของคุณนายแม่ค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นลาบไก่บดครับพี่น้องครับ
ใช่ใช่บ่ได้ฟักงา
ครับบ่ได้ฟักยากครับพี่น้อง
บดมาแล้วเรียบร้อย
ตอนนี้ก็สิโคลงโคลงโคเรโคเรโคเรครับ <laughs> ไฟดับบ่เลย ไฟดับครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ ผักหญ้าคาไทยครับพี่น้องครับคุณนายแม่ว่าให้ไปเก็บผักอันอย่างอันสั้นครับมาประดับประดาครับ
เอาน้ำมานิดนึงลุงตู่
น้ำมานิดนึง
ต้องเตรียมน้ำมา
น้ำนิดนึง
น้ำในถัง ถ้วยจะใส่ก็ได้ ต้องหยอดนิดนึง
น้ำสักหน่อยครับพี่น้องครับ หยอดน้ำสักเล็กน้อย อ้าว ได้แล้วบ่ โอ้ ลาบมาแม่นหน่อยแล้วครับพี่น้องกินได้หาเฮือนคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> รุ่นคุณนายแม่ให้กับข้าวกับน้ำบ่ต้องห่วงครับ ได้ครับเด้อ นะ มาเบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ ขั่วไก่ใส่กระเทียมเจียวหอมครับพี่น้องครับ กินละอุแล้วครับ
สูตรใครสูตรมัน
เพียงกว่านะครับพี่น้องครับสูตรเก่าเวลาเก่าเวลาเดิมครับข้าวงายคุณนายแม่ครับ หลังจากที่เมื่อเช้านี่โอ้ได้ของมักครับพี่น้อง เห็ดละโงกครับ เกือบ3 โล
ใส่เกลือนิดนึงนะ
1,500ครับพี่น้องครับซื้อ ตอนนี้คุณนายสารคุณแม่สารกับคุณนายใหญ่ล่างอยู่ครับ ใกล้เสร็จแล้วแล้วครับ ลาบไก่ไทยศรีสะเกษปลาวิทูลสหัสปลาแดกเลยลาบไก่โอ้ยแน่นอน <laughs> สูตรเขมรนั่นเหรอครับสูตรเขมร
ใส่นิดนึงก็ได้ ใส่ปลาร้าต้มใส่นิดนึง
โอ้
อู้กำอะไรมางาม
หอมยั่วๆแล้วครับพี่น้อง
ยังงาม
ผักยัง
กำ20 บาท
ผักยังครับคุณแม่สารห้องผักยังครับนะครับ
20 บาท ผักกระเจียวแดง
กินดิบได้ป่ะครับ
ได้
บ่โอ้ อันนี้ก็ได้แม่สิลวกแล้วกินดิบครับนี่
ลวกลวก
ลวกครับ เอา
ลวกกับบักบวบ
ลวกกับบักบวบกินกับลาบไก่นะครับยั่วๆครับพี่น้องครับ
มีหยังคือแม่ง
โอ้เบิ่งเอากล้ามขึ้นแล้ว
ป้าแม่งหยังมันตัวใหญ่เด็
หืม ไม่กี่ซ้อน
นั่นแล้ว
ถุงละ50 บาทเพิ่นเอามาขายนะครับ
มันไข่อื้อขึ้นคือ
ต้มเรียบร้อยนะครับ
มาหาน้ำไปในล่าง
ครับผม
มันก็สุกแล้วค่ะ
สุกแล้ว สุกแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นก่อนบ่
ได้
งานธรรมดาครับคนอยู่เด็กห้อยกล้ามแขนขึ้น เอาอย่างนี้แม่
เอาขาดไปแล้วเห็ดเจ้าไม้ยกน้ำมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่เด้อขอเวลาสัก3 นาที โอ้หอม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  ลาบไก่ยั่วๆวันนี้
อาจจะสุกแล้วแหละเนาะ
ครับสุกแล้วเพราะว่าไก่มัน อันนั้นอ่อน มันเป็นไก่อ่อนเนี่ย ไหม้ก็แบบ
พอดีเลย
น้ำเริ่มแห้งแล้วพอดีน้ำคุกคิก จวด
ให้มันเย็นก่อนทีนี้เราค่อยมาปรุง มันเย็นก่อนค่อยปรุง
ง่ายๆครับผม
เขียงเขียง ตั้งไว้นี่ก่อน บัดนี้เราก็สิได้ลวกน้ำมันนั่นเด้บัดนี้
น้ำยังครับ
ลวกอันเห็ดเด้ สิบ่ได้เอาอันนี้ลวกติวะ
หมอใหญ่บ่มีบ่ครับ
เออสิเอา
หมอใหญ่
เอาไว้ก่อน เอาหม้อนี้ลวกก็ได้โอ้ ก็บ่ขัดบ่ล้างเฮ็ดใหม่หม้อแล้วก็
หม้อเขาเอาไว้ขัวพริกอะไรอย่างเงี้ยครับ ขัวพริกขัวกระเทียมนะ
สิลวกเฮ็ดไว้ซะเด้ นี่ก็ได้นี่อันนี้ก็ลวกได้
โอ้ มันสิบ่น้อยเพราะเผ็ดคือหลายนะครับ
บรรยากาศเดี๋ยวจะคั่วอันนี้ก่อน
ที่ไก่ออกก่อนมันจะคืออยู่
กระซอนกระซอน
อ๋อไก่ใส่นี่ครับนี่ เอาไก่มาใส่หม้องนี้เอาตักใส่นี่เดี๋ยวจะล้างหม้อให้ อันนี้มันน้อยโพดครับเนี่ย
อันนี้ก็ได้ อันนี้ คั่วแมงกะชอนก่อน ไปคั่วแมงกะชอน อันนี้สูงมาก อันนี้ว่าจะไปซื้อข้าวเกลือ
เนาะ แล้วล้างกระทะก่อนเอาโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สักทีก่อนนะครับเด้อครับ กับบรรยากาศตอน ง่ายๆครับเที่ยงกว่าแล้วครับ มันเด็กของแม่คือสิกินข้าวกับลาบไก่กับครัวแม่กระซ่อนนะครับผักหญ้าคาไทยนะครับพี่น้องครับส่วนเห็ดละโงกก็ต้มไว้ก่อนครับ เบิ่งแล้วเมื่อแล้วก็จะลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินนะพี่น้องเด้อ เอา
จาดอยู่นี่ว่าหันเอาไปใส่
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับร่ำรวยสุขสุขคนครับพี่น้องครับ
จาดที่วางอยู่นี่กับจาดข้างๆเอามา
จวดกาเจอกันที่หน้าพี่น้อง